ลำดับนี้ท่นานหลายได้สมาทานแล้วต่อนนี้ไปก็ยะขอนำมาประกินกะปฏิบัติมาแนะนำท่านต่อไปแต่ความจริงการปฏิบัติเพื่อกรรมฐานที่เป็นพื้นฐานใหญ่ <c oughs> นี่เราเรียนกันมาหลายจบไม่ใช่จบเดียว ผมหวังว่าถ้าว่าท่านทังหลายใช้เป็นยาเป็นเครื่องพิจารณาคำแนะนำก็คงจะมีผลถ้าจะคิดว่ามีผลน้อยก็น่าสลดใจ <c oughs> ถ้าเราสนใจกันจริงๆ <c oughs> โดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งเมกรรมฐานสี่สิบก็ดี มหาปฏิปฐานนสวยกว็ดีทั้งสองรายการนี้ที่พระทั้งหลายท่านปฏิบัติมันรูม้มรรคมันรู้ผลใ้ท่านเรียนกันไม่จบ <c oughs> ท่านเรียนกันเฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นแต่ได้ว่าสำนักของเราเฉพาะกรรมฐา,านสี่สิบผมจำได้ว่าสอนมาสามจบแล้ว และมหาปฏิปทาในสูตรก็หลายรอบนี้ว่ากันเป็นรอบๆหรอือว,ว่าบางทียิ่งมากรอบจิตก็ยังเืออันนี้ผมก็ทราบไม่ได้แต่ว,ว่าถ้าจะพูดกันไปอารมณ์ใจพระที่มีความมั่นคงนี่มีอยู่มากแล้วก็บรรดาตนพุทธบริษัทที่มีความมั่นคงก็มีเยอะ เว็นนั้นว่าเรื่องการประพฤติปฏิบัติเป็นเรื่องของท่านการแนะนำเป็นเรื่องของผมเพระพุทได้เจ้ากล่าวว่าขาตาโรทะทะาตถาทะทะคตาตถาคตเป็นเพียงผู้บอกเมื่อบอกไปแล้วท่านจะปฏิบัติได้หรือไม่ได้นั้นเป็นเรื่องของท่านเอง พระพุทธเจ้าก็ไม่ทรงยืนยันว่าพระองค์จะสร้างใครให้เป็นพระโสดาสีทาคานาคารหันได้ <c oughs> <c oughs> แตนความจริงคุณธรรมนี่ทำไม่เป็นพระรียเจ้าก็เป็นของไม่อยากเราก็สอนกันแล้วเราก็สอนกันอีกแนะนำแล้วแนะนำอีกฟังก็อยู่ทุกวัน แต่ก็หวังว่าท่านไหลายมาทางแล้วก็คงจะจำได้แล้วก็ปฏิบัติได้วันนี้ก็มาแนะนำกันในเรื่องปบกินากกะเล็กๆน้อยๆตามเวลาที่ะพึงมีเมื่อได้พูดกันมาถึงเรื่องของพระโมกขลาและเาสารีบุตรผมก็เอาธรรมะที่พระโมกขลาและภาสารีบุตรฟังมาแล้วมาคุยกับท่านในวันนี้ พระสารีบุตรคนดีพระโมกขันลายคนดีฟังทำโดยย่อว่าทำเหล่าใดมีเหตุเป็นดาเกิดพระตาทายคตตรัสเหตุแห่งรมเหล่านั้นและเหตุแต่งความดับแห่งรมเหล่านั้นพระมหาสมณะมีปกติตรัสอย่างนี้ความจริง <c oughs> <c oughs> ธรรมะข้อนี้เป็นอริยสัจที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าทำเหล่าใดมีเหตุเป็นแดงเกิดเราก็มานั่งดูอริยสัจ <c oughs> อริยสัจที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าทุกสมุทัยนิโรธมักคำว่าทุกแปลวะ่าทนได้ยาก ไม่เกิดมาแล้วทุกข์ไม่เกิดมาจากอะไรเกิดมาจากเรามีขันห้าแนื <c oughs> ่คนนี้เขาไม่มีขันห้าแต่ต้องระวังให้ดีนะครับคนผู้ที่ไม่มีขันห้าแต่กลายเป็นสัตวนาบายภูมิเออเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตแปลสุรกายนี่ก็ไม่เป็นเรื่องเหมือนกัน ต้องไม่มีขันห้าอย,ย่างฉลาดการไม่มีขันห้ายอย่างโง่ใช้ไม่ได้ถ้าเราจะไม่มีขันหา้าก็ต้องไม่มีขันห้ายอย่างคนฉลาด <c oughs> <c oughs> เมื่อท่านฟังแล้วอาจจะสงสัยว่าสับอย่างนี้ไม่เคยมีใครเคยพูดที่ไหน ผมก็จะบอกว่าเขาพูดกันแต่ว่าพูดกันเป็นภาษาบาลีนี่ผมพูดแบบภาษาไทยการที่มีไม่มีคันห้าแบบโง่ก็ได้แก่คนที่ไม่มีคันห้าเดยนัยของอกุศลอกุศลนี่แปลว่าไม่ใช่หลายก็คือโง่ไม่หมายความว่าตายไปแล้วขันห้าไม่มี แต่ว่าอารมณ์ใจของเราน้อมนำจับอยู่ในได้ของอกุศลเป็นสำคัญเถอออกุศลเป็นใหญ่ทำความชั่วทุกอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักรถไม่เคารพในจารณะสิบห้าประการนี่เป็นอกุศล จรณะทั้งสิบห้ารายการอย่าถามว่าข้อไหนผมขอยกยอดโอหมดทุกข้อถ้าไม่เคารพเป็นจรณะที่ห้าสิบห้าข้อใดข้อหนึ่งก็ตามถือว่าปีจิตเป็นอกุศลทั้งหมดถ้าอย่ามาถามว่าปรับกันหนักเกินไปผมก็ต้องตอบว่าไม่หนักเพราะว่าจจรณะสิบห้าข้อใดข้อหนึ่งถ้าเราบกพร่อง นั่นหมายถึงว่าเราไม่พ้นอบายภูมิเป็นนั้นว่าคนที่ฉลาดเขาก็ต้องเคารพในจรณะสิบห้าและปฏิบัติให้ครบถ้วนถ้าไอคนโง่ก็ไม่เคารพในจริยธรรมจรณะสิบห้าคือความประพฤติท,ที่มันดีเนะี่ยไม่เคารพจรณะแปลว่าความประพฤติ เราต้องประพฤติในความดีให้ครบถ้วนจริงจัดว่าเป็นคนฉลาดฉะนั้นสำหรับท่านที่มีชีวิตอยู่และไม่ยอมรับนับถือในจรณะสิบห้าไม่ประพฤติข้อนทั้งสิบห้าข้อให้ครบถ้วนจัดเป็นคนโง่ถ้ามีเป็นอาทิตยสมานในกายคือตายไม่มีขันห้า อาทิตสมาณกายของท่านโบนั่งก็ต้องตกไปเป็นสภาพสัตว์ในรกเป็นเปรตแป็นสุรกายแสนจะลำบากนั่นคำว่าไม่มีขันห้าก็จะต้องเลือกเหมือนกันจะต้องเลือกประเภทไม่มีขันห้าประเภทที่เป็น,นขุศลคือฉลาดได้แก่เทวดาพรหมและละหันเข้านิพพานแล้ว สามอย่างนี้ที่ปลดขันห้าไปอยู่ในแดนที่มีความสุขเพราะใช้ความฉลาดเป็นสำคัญตอนนี้แล้วก็หมุนเข้ามาถึงคำสอนก็องค์สมเด็จพระผู้มีพระพ่ายเจ้าที่พระสัชชีท่านบอกกับพระโมกขลาและภาษาทีบุตรว่าทำใดเกิดแต่เหตุพระพุทธเจา้าทรงตรัสเหตุของทำนั้น แล้วความดับของธรรมนั้นพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้เราก็มานั่งดูอริยสัตว์ที่กล่าวว่าเป็นทุกข์ทำไมเราจริงทุกข์ที่เราทุกข์ก็เพราะว่าเรามีขันหา้าล้วก็ต้องสาวหาเหตุลงไปว่าขันห้านี่มันมีมาได้ยังไง ทำไมเราจะมีขันหา้าถ้าเรารู้ว่าขันห้ามันเป็นทุกข์เราจะไม่มีขันห้าไม่ได้หรือก็ต้องหาเหตุที่มันมีขันห้าต่อไปว่าเหตุอันใดหนอที่เป็นปัจจัยให้เรามีขันห้าจึงมีความทุกข์ล่วงลงไปถึงต้นเหตุของมันเหตุที่จะมีขันห้าก็คือหนึ่งเรามีกิเลส มีจิตท,ที่มีอารมณ์ไม่ผ่องใสตัณหาเรามีความอยากมีความทะเยอทะยานในลาบยศสนเสริญสุขเป็นปกติอุป,ปาทานความยึดมัน่นถือมัน่นว่าลาบยศสนเสริญสุขเป็นสนะที่พึ่งของเรามันจะอยู่กับเราตลอดกาดลตลอดสมัยเรากับมันไม่จากกัน อากูศุลกรรมเมื่อจิตคิดอย่างนั้นแล้วก็สร้างอารมณ์ยึดลาบยึดสนสนสุขต่อไปจัดว่าเป็นความไม่ฉลาด <c oughs> <c oughs> นี่เป็นอันว่าขันห้าที่เราจะมีขึ้นมาได้ก็เพราะอาศัยเหตุสี่ประการคือหนึ่งอารมณ์จิตที่เศร้าหมองได้กับกิเลสสองความอยากในโลกธรรมทั้งแปดประการที่พวงกล่าวมันสี่ เอาสี่ก็แล้วกันแปดนะั่นเป็นตัวตงเป็นตัวผ่านให้เป็นทุกข์เรามาหลงอยู่ในสี่คือลาบยศสนเสริญสุขอุปาทานยึดมั่นถือมั่นในลาบยศสนเสริญสุขว่าเป็นสรณะที่พึ่จะอยู่ด้วยกันกับเราตลอดการตลอดสมัยอกุศล ทำมากุศลเพราะความไม่เฉลลาดจึงเข้ามายึดมาในเหตุนั้นนี่แหละเพราะอาศัยเหตุทั้งสี่ประการนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็หมายถึงว่าโลกกระทำทำไปจำโลกกันได้ลาบได้ยศได้สรเสริญได้สุขที่เป็นการมาคุณเมาเพราะเราไม่ละเหตุทั้งสี่ประการนี้เราจรึงต้องมีขันห้าคือต้องเกิด ถ้าเราจะต้องการความสุขเราก็ต้องหาทางตัดเหตุที่จเกิดขันห้า <c oughs> ตัดมันเสียเขาคนที่เขาไม่มีขันห้าในด้านฉลาดเนี่ยเขามีความสุขอย่างท่านนันหลายที่เป็นเทวดาก็ดีเป็นพรหมคนดีหรือว่าพระอรหันต์ที่เข้านิพพานแล้วก็ดีท่านมีสภาพร่างกายเป็นทิพย เป็นเทวดาก็ตามเป็นพรหมก็ตามทุกที่มันจะเกิดกับกายคือความหิวไม่มี <c oughs> ความหนาวไม่มีร้อนไม่มีปวดเมื่อยไม่มีโรคภัยไข้เจ็บไม่มีความแก่ไม่มี แล้วก็ไม่มีทุกสิ่งทุกอย่างที่รามันเป็นทุกที่มีร่างกายไม่มีเพราะกายพวกนั้นถ้าเป็นกายทิพย์มันไม่ใช่กายทุกนี่เพียงแค่แต่ว่าท่านมีกายเป็นทิพย์ปเป็นเทวดาหรือพรหมท่านก็มีความสุขแต่ว่าเป็นความสุขที่ยังไม่พ้นทุก้ดยถ้าสิ้นบุญวาสนามรารมีก็ต้องเกิด ถ้าสุขจริงๆก็ต้องเป็นอาราหารันต์ข้านิพานนี่เรามานั่งดูกันตรงนี้่ร่างกายมันเกิดมาจากกิเลสตัณหาปาธทานอกุศลกรรมฟังยากฟังกันใหม่ว่าร่างกายมันจะมีขึ้นมาได้เพราะว่าเราติดอยู่ในลาบติดอยู่ในยศติดอยู่ในสนเสินติดอยู่ในสุข ลาบของนั่นของกูนี่ของกูพ่อของกูแม่ของกูลูกของกูหลานของกูผัวของกูเมียของกูทรัพย์สินของกูอะไรอะไรมันก็ของกูหมดไม่เคยคิดเลยว่ากูจะตายเมื่อกูตายแล้วสิ่งที่ว่ามันเป็นของกูน่ะมันมีที่ไหนไม่มีอะไรเป็นของกูแล้ว คนที่ตายแบกลูกแบกหลานแบกสามีแบกปัญญาแบกบ้านแบกเรือนแบกทรัพย์แบกสินไปได้ไหม <c oughs> นี่ใช้ปัญญาคิดอย่างนี้ตัวอย่างมีถมไปเห็นแล้วก็จำจะไม่คำว่าของกูของกูแล้วมันไม่มีอะไรเป็นของกู แม้แต่ร่างกายที่เป็นสมบ,บัติที่ใกล้ชิดที่สุดว่าเป็นของกูมันก็ไม่ไปด้วยเวลาตายส่วนที่มันจะไปก็คืออธิสมาในกายที่เราเรียกกันว่าจิตเห็นแล้วหรือยังว่าการติดในราบติดอยู่ในราบคำว่าลาบหมายถึสิ่งที่ได้มาร่างกายเราได้มาจากการเกิด กินเลนตันหาปาทานช่วยสร้างให้เราก็มายึดว่ามันเป็นของกูของกูของกูไม่ยอมคิดว่ามันจะตายไม่ยอมคิดว่ามันจะเปลี่ยแปลพร,รนไม่ยอมคิดว่ามันจะสลายตัวอารมณ์ติดพอมีร่างกายเป็นของกูเราทรัพย์สมบัติทั้งหลายก็ของกูตลอดไปตัวยึดตัวนี้แหละเป็นปัจจัยให้เราเกิดมาเป็นทุกข์ นี่ถ้าเราจะเรื่องมันเสียเรื่องตัวเกิดตัวนี้ถ้าเราไม่เกิดแต่ต้องไม่เกิดในแดนดีนะเราต้องมีสภาพกายใหม่ที่อยู่ในแดนดีคือไม่มีกันห้าแต่ในแดนที่เป็นสุขอย่างเลวก็สวรรค์เลวขึ้นไปหน่อยก็พรหมขอโทษดีขึ้นไปหน่อยก็พรหมดีที่สุดก็นิพพาน ตอนนี้เขาทำยังไงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำว่าเราก็ต้องใช้สับว่าตัดตันหาให้สิ้นไปทำใดเกิดแต่เหตุพระพุทธเจ้าตัดเหตุของทำนั้นได้เหตุถึงความดับหาตัวดับเหตุเหตุที่ทำให้เราเกิดก็ได้แก่ตัญหา เราก็ใช้วิธีตัดตัณหาให้สลายตัวไปวิธีที่จะตัดตัณหาให้สลายตัวไปพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่ามักมักคปฏิปทามักนี่แปลว่าทางเดินเราเดินทางไหนตัดตัณหากนตรงไหน เราก็มาเดินกันแบบง่ายๆอย่าเดินกันแบบยากได้ความจริงวิธีแบบเดินง่ายๆนี่ผมพูดมาไม่รู้เท่าไรแล้วแต่ว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านหลายบ้างหรือเปล่านี่ผมไม่ทราบแต่ว่าเห็นพระนี่เรียบร้อยมากแต่ว่าบางท่านก็ยังผันผลอยู่แสดงว่า ท่านที่มีความผันผลอยู่นี่คงจะไม่ใช่วิสัยที่ผมจะสงเคราะห์ท่านได้อาจจะต้องเป็นวิสัยของท่านผู้อื่นแต่สำหรับที่ท่านเรียบร้อยใจเรียบสนิทจะนมีเยอะเพราะว่าพูดง่ายใสยง่ายเท่าไรท่านก็ไม่เข้าใจ ในท่านอุมาสกปุมาสิกาบางคนก็เหมือนกันพูดง่ายแสงง่ายก็ยังเท่าไรก็ตามไม่เข้าใจยังใช้อารมณ์ที่เป็นอกุศลเป็นปัจจัยของเอเวจียอยู่ก็ยังมีนี่ขอท่านหลายปรับปรุงใจกันเสียดีนะเพราะท่านนั้นหลายที่อยู่ที่นี่ถ้าพลาดจะไม่ไปไหนเอเวจีแน่นอน แบบอารมณ์หงุดหงิดแบบอารมณ์ุุนเฉียวอะไรพวกนี้ยอย่าให้มันมีขึ้นรู้ว่ามันเลวฟังกันทุกวันธรรมะแต่ไม่ซึมเข้าไปในใจตายแล้วมันก็ต้องไหลลงอเวชีมหานรกเราทำกันยังไงมักก็ปฏิปทาที่ง่ายๆก็สอนกันมาแล้ว องค์แห่งว่าโสดาบันมีอะไรบ้างทรงกันได้หรือเปล่าองค์ขาว่าโสดาบันคือหนึ่งเคารพในพระพุทธเจา้าสองเคารพในพระธรรมสามเคารพในพระสงฆ์สี่มีศีลบริสุทธิ์แล้วห้ามีจิตรักพระนิพพานเป็นอารมณ์ เท่านี้ทำกันได้แล้วหรือ,อยังถ้าย่างไปที่ไหนก็ไปเจอนรกที่นั่นเท่านี้ทำได้หรือไม่ได้ถ้าทำไม่ได้ก็สแสดงว่าหมดต้นทางแก้หมดต้นทางช่วย <c oughs> ผมจะไม่พูดอะไรให้มากแตบอกว่าตัดตัณหาด้วยอันนั้นตัดตัณหาด้วยนี้ผมไม่พูดอ่ะพูดกันตรงตรง พูดอ้อมไปอ้อมมาก็ฟังไม่รู้เรื่องว่าเรามีปัญญาพอยสังเเห็นว่าพระพุทธเจ้าดีแล้วหรือยังเราใช้ปัญญาไขครวนพระธรรมคำสั่งสอนพระองค์สมเด็จพระสัมสมาสัมพุทธเจ้าว่าเป็นของจริงแล้วหรือยังเรามีความเคารพในพระอริยสงฆ์จริงแล้วหรือยัง นั่งวัดใจของเราดูแล้วสิ่งของเราบริสุทธิ์จริงๆหรือเปล่านั่งวัดใจให้ดีนะไม่ต้องอมากเรเท่านี้ทำได้แล้วหรือยังแลอารมณ์ใจของน้าท่านรักพรนิพพานเป็นอารมณ์แล้วหรือยังอย่าถือเหตุภายนอกเขา้ามาถือว่า กวนใจเราเหตุภายนอกไม่ห้ามเขาไม่ได้ค <c oughs> วามความวุ่นในกิจการงานความที่ธุรกิจที่เหตุที่ต้องแบกภาระต่างๆเป็นเรื่องของการเกิดถือว่าเป็นเรื่องธรรมดางานมันเลยเท่าไรเราต้องเข้าใจเรื่องของงานว่าเราเสื่อเกิดมาทำไม ถ้ารู้ว่างานมันยุ่งแล้วก็เสือเกิดมาทําไมถ้าเรามันเสือเกิดมาแล้วนี่เราก็ต้องยุ่งแบบนี้เมื่อยุ่งแล้วก็นุ่งยุ่งใช้นี่มันเพื่อไม่ยุ่งต่อไปทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันครบถ้วนอย่าให้มันอย,อย่าทำจิตใจให้มันเข้าไปกลบประสาทต,ตัวเอง เิวว่าภาระหน้าที่มียังไงทำไปเพื่อความอยู่เป็นสุขเราชำระหนี้สนที่เป็นอกุศลเพราะการอดทนต่อความทุกข์นี่เป็นภาระจิตของเราเป็นนั้นว่าอันดับต้นความเป็นประสณาคับสกิทาคาก็ได้แก่มีสรณาคมครบถ้วนมีศีลบริสุทธิ์จิตรักพนิพาน ยากเกินไปไหมนี่แหละตัวรักันห้าแตกกันห้าแล้วถ้าอรมทรงได้อย่างนี้ก็ใช้กายยกตานุสติกาสุปกรรมฐานควบคุมกำลังใจว่าร่างกายของคนในสัตว์มันสกปรกร่างกายของคนสัตว์แปรนิจังหาความเที่ยงไม่ได้ มีความเกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมไปเป็นปกติเราจะมานั่งรักหลงไหลฝ่ฝันในร่างกายของคนสัตว์ว่ามันเป็นของสวยมันเป็นของสะอาดมันเป็นของดีเพร้อมน่าความโง่ในเรื่องอะไรตต่กำลังใจอารมณ์แห่งกามารมณ์ทิ้งไปเสียให้หมด เอาจิตก็ไปย,ยอมรับนับถือ,อความเป็นจริงว่าคนที่เขามีคู่ครองนะเขามีสุขแล้วมีทุกข์ในคู่ครองของคนแต่ละคนนะ่ะสะอาดและสกปรกใช้ปัญญาหาความจริงเพียงเท่านี้จิตมันก็ละได้คิดมันไว้ทุกวันคิดมันไว้ทุกวินาทีใครคนหาความจริง ว่าคนที่เรารักที่เราบูชาว่าสวยสดก็งามมา,มาสะอาดล้วสสกปรกผมไม่อธิบายเขาฟังกันมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วยังโยเย,ยกันอยู่ก็เชิญลมรรกตามอธัธยาศัยเนื้อต่อไปก็มาถือความโกรธความพยาบาท ว่าการโกรธกันคือการโกรธพยาบาทจองล้างจองพรานคิดประทุษร้ายคนอื่นนั้นมันดีแค่ไหนมันเป็นสุขแล้วมันเป็นทุกข์ <c oughs> เราเป็นเพื่อนกับเขากับเราที่เป็นศัตรูกับเขาอย่างไหนมันดีกว่ากันเอาเหตุผลเท่านี้มาพอไม่ต้องอา่านมากถ้าหากว่าเขาจะมาประกาศตนเป็นศัตรูกับเรา เราไม่อยากมีทุกเราก็เฉยเสียในเมื่อเราพูดดีกับเขาเขาไม่รับฟังเราก็เฉยเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราไม่สนใจกับวาทะที่ไม่เป็นที่ถูกใจของเราทําจิตได้มีความรู้สึกจุดเสมอว่าวาทะที่สร้างศัตรูเป็นวาทะที่สร้างความทุกข ใมเมื่อเขาอยากจะทุกข์เมื่อเขาอยากจะเ,เ,เลวก็ปล่อยเขาเลวไปแตู่้เดียวการโกรธการพิบายการเป็นศัตรูซึ่งกันและกันมันเป็นทุกข์เป็นความร,าร้อนเรามาต้องการใช้ลมวางเฉยใช้สับพะช่างมันใครจะได้ก็ช่างมันใครจะนินทาก็ช่างมัน ใครจะสรเสริญก็ช่างมันไม่รับทั้งหมดตามจิตกำหนดว่าวาทาประเภทนี้เป็นวาทาเลวทั้งสองอย่างทั้งคำนินทาและสรรเสริญมันเลวหมดยกประโยชน์ให้แก่บุคคลผู้นั้นเราไม่เอาเราเฉยเสียเป็นสังขารุปเกคายานถ้าทรงอารมณ์ได้สองรายการเบื้องหลังนี้ได้ท่านเรียกว่าพระอนาคามีนี่มันยากไปแล้วเนี่ย บอกว่ายากก็เพราะคิดมาซ่ทุกวันสิตั้งอารมณ์มาไว้ทุกวินาทีเท่านี้ประเดี๋ยวก็หมดมไม่ยากไปบากอะไรเมื่อเป็นอนาคามีแล้วก็เป็นของไม่ยากตอนนี้ก็เลยอนหตตะผลอนหาตะผลนี่ก็เป็นของไม่ยากก็ตัดชั้นท่ากับราคะคือไม่สนใจกับร่างกายของเราด้วย ไม่สนใจร่างกายของบุคคลอื่นด้วยไม่สนใจกับวัตถุธาตุในโลกทั้งหมดคิดว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ชามันก็สลายตัวไม่มีอะไรดีสำหรับเราเราไม่ถือว่ามันเป็นสนะเป็นที่พึ่งของเราแล้วก็เราก็ไม่ถือว่าทะของบุคคลอื่นไม่ถืออารมณ์ของบุคคลอื่นเราทำใจช่ำชื่นอย่างเดียวว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ทรัพย์สินในโลกไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรามันเป็นของกิเลสตันหาอุปาทานเมื่อพังเมาาื่อไรพอใจเมื่อนั้นขึ้นชื่อว่าความเกิดมีคันห้าร่างกายอย่างนี้จะไม่มีสำหรับเราความเป็นเทวดาหรือพรหมจะไม่มีสำหรับเราสิ่งที่เราต้องการก็คือะนิพานนี่แค่นี้เท่านั้นแหละ ไม่เห็นมีอะไรยากแต่พูดกันแบบไมง่ายแต่ความจริงพูดกันมาเยอะถ้าใช้อารมณ์ให้มันทรงตัวแต่มันไม่ลำบากมันก็สาเร็จนอกสาเร็จผลอะไรเวลาสาหรับที่จะแนะนำกันมันก็หมดแล้วแด้คืนพูดต่อไปอีกมันก็ไม่มีอะไรเป็นประโยชน์เมื่อเวลาหมดก็งดจำเพียงตรงนี้ต่อที่นี้ไปขอทุกท่านตต้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มัน ทรงอยู่ในอิริยาบถทั้งสิบรายการจะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้พิจารณาหรือภาวนาไปตามอัธยาสัยยิ่งกว่าท่านหลายจะเห็นว่าเวลานั้นสมควรสวัสดี